คุณเจ้าทุกรูปและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวชนาการจิตติระบำรุง จะมากล่าวประวัติคุณยายซิ้วหง่อบุญชู คุณยายซิ้วหง่อ หรือที่รู้จักกันว่ายายง้อ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุ แปดสิบสาม ปี เป็นลูกของนายกิมหัว นางเอ้ แซ่โอ และมีพี่น้องห้าคนได้แก่ หนึ่ง คุณเกาแซ่โอ ถึงแก่กรรม สอง คุณหยกหลั่นอินทรสอน ถึงแก่กรรม สาม คุณหวดชุนหะอโนไทย สี่ คุณซิ้วหง่อบุญชู ผู้วายชน และ ห้า คุณซิ้วหยกขวัญยืน คุณยายซิ้วหง่อเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเทราและได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดระยองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด กับพี่ชายและน้องสาวที่บ้านหัวน้ำตก ต่อมาได้สมรสกับคุณตาสมัยบุญชูที่ถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรธิดาสี่คนได้แก่ หนึ่ง คุณอรชรบุญชูถึงแก่กรรม สอง คุณสง่าบุญชู สาม คุณปรีชาบุญชู และ สี่ คุณ yanisa boonchoo คุณยายเป็นคนใจดี ชอบทำบุญ ชอบทำสวนปลูกผัก ชอบทำกับข้าว ทำขนม โดยเฉพาะขนมตาลอร่อยมาก เป็นคนขยันทำงาน หนักเอาเบาสู้ จนทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย และเกิดโรคต่างๆรุมเร้า ร่วมประมาณ สามสิบ กว่าปี ซึ่งเป็นผลทำให้เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณยายเริ่มมีอาการไม่แข็งแรง เจ็บป่วยหนักด้วยโรคประจำตัว ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายเริ่มทำงานแย่ลง จนกระทั่ง เมื่อวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที คุณยายได้จากไปอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว นำมาซึ่งความเสียใจแก่ลูกๆหลานๆและผู้ที่รู้จักคุ้นเคย ห้า กรกฎาคมฟ้าลิขิต หนึ่งชีวิตถูกพรากไปอาลัยแสน แม่ของลูกจากไปสู่ดินแดน วิมานแมนสวงสวรรค์อันแสนไกล ชีพของแม่ดับลับไปในครานี้ เปรียบเหมือนมีเมฆสีดำคลุมฟ้าใส ตัวของลูกเหมือนดังถูกควักดวงใจ หยาดน้ำใสไหลนองหน้าแสนอาดูร โอ้แม่จ๋าแม่ของลูกจากไปแล้ว ดังดวงแก้วแววมณีสิ้นแสงสูร คงเหลือไว้แต่ความดีที่เพิ่มพูน ไม่ดับสูญเหมือนกับร่างที่มอดไป ลูกรักแม่คิดถึงแม่ใช่แค่ฝัน ทุกคืนวันมองดูดาวสกาวใส เปรียบเหมือนเราแม่และลูกเชื่อมสายใย ใจสู่ใจถึงกันมั่นนิรันดร ด้วยรักและอาลัยจากลูกๆหลานๆ ขอบคุณค่ะ